สวัสดีค่ะ Kapiew101 Lifestyle Channel นะคะ พ้อกันคุยกันเล่นเนาะทักทายกัน เมื่อคืนแม่บ้านเฮ็ดงานนะ เป็นคืนที่ 4 นะคะ อาทิตย์นี้ทำ4คืนเย่หาเงินช่วงคริสต์มาสนะคะ โอ้ยเมื่อย <laughs> วางวันเสาร์กลับไปในเมืองนะคะ ไปซื้อของของขวัญวันคริสต์มาสให้ลูกอันใดที่เดี๋ยวนี้เขาก็ฮู้แล้วว่าซานตาคือพ่อคือแม่ว่าซั่นเถาะเขาก็เขียนว่าเขาอยากได้อีหยังมาจักหาอย่างจังซี้นะพ่อกับแม่ก็ไปเบิ่งให้ก็บ่แม่นของราคาแพงมากมายดอก ก็ไปหารอเบิ่งให้ลูกซื้อแล้วก็ไปซื้อการ์ดอันวันคริสต์มาสส่งไปหาปู่หาย่า <laughs> จนเขาสิใกล้คริสต์มาสส่งทันบ่แม่บ้านก็ไปยามมื้อเช้าบ่ายมาก็มานอนพักผ่อนเพราะว่าก็เฮ็ดคืนวันเสาร์อีกคืนหนึ่งนะคะเมื่อคืนนี่ล่ะเฮ็ดสี่คืนเหงางบเหงางาบ หิวนอนหลาย <laughs> แต่ว่าเฮ็ดกลางคืนมันก็บ่ได้busy คือกลางวันดอกค่ะ แต่ว่าความเมื่อยน่ะเมื่อยคือเมื่อยง่วงนอนเนาะเพราะว่าเราเฮ็ดผิดเวลาธรรมดากลางคืนเขาก็เวลาหลับลาเวลานอนกันเนาะเราก็ไปเฮ็ดจั่งซี้นะก็ถือว่าโอเคอยู่วอร์ดที่แม่บ้านไปเฮ็ดก็ถือว่าโอเคนะคะก็บ่ busy กะด้อก็บ่ได้งานหนักกะด้อนะ แบบว่าบ่ได้ไปเปลี่ยนไปพลิกไปนั่นไปนี่ผู้ป่วยกะด้อจั่งซี้นะ เพราะว่าเขาก็ลุกไปเข้าห้องน้ำเองได้คันคนป่วยลุกไปเข้าห้องน้ำเองได้นี่ เป็นการดีมากสำหรับหลังเรานะคะเพราะมันสิบ่ได้ปวด <laughs> คันนอนอยู่เทิงเตียงเทิงมาเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพดเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เพราะว่าเราต้องเช็กเพราะว่าคนเรามันขี้มันเยี่ยวแม่นบ่คันลุกจากเตียงบ่ได้ก็คือขี้เยี่ยวอยู่เตียงเลยจั่งซี้นะก็โอเคนะคะเอ้ยมื้อนี้ก็ฝนตกอยู่เบิดมื้อฝนตกอยู่เบิดมื้อเบิดวันแมทธิวนะคะ โรงเรียนแมทธิวมื้อที่จริงวันศุกร์นี่สิเป็นวันสุดท้ายของเด็กน้อยนักเรียนที่ได้ไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าเขาสิหยุดช่วงคริสต์มาสไปหาปีใหม่ สิไปโรงเรียนอีกทีหนึ่งก็ปีหน้าพู้นล่ะแต่ว่าชั้นเรียนของลูกชายนะคะชั้นของแมทธิวกับชั้นปใดอีกชั้นมใดอีกแมทธิวอยู่ year 7 เขาก็เอิ้นม.1นั่นล่ะม.1บ้านเราคุณครูติดโควิดว่าซั่นสองคน คุณครูประจำวิชาว่าซั่นหาคนมาแทนบ่ได้ <coughs> หาครูมาสอนแทนบ่ได้ก็เลยได้ปิดบ่ไปโรงเรียนเร็วกว่าชั้นอื่นอยู่อาทิตย์หนึ่งจั่งซี้นะแมทธิวก็เลยกลายเป็นหยุด3อาทิตย์นะคะ ธรรมดาสิได้หยุด2อาทิตย์ช่วง New อันคริสต์มาส New Year นี่โซฟีก็ไปจนฮอดวันศุกร์พู้นล่ะ ตอนนี้ที่ว่ามีวัคซีนก็ทันได้ฉีดหยังนะคะ ก็เริ่มมีฉีดก็คือพวกที่ต้องอยู่แนวหน้าโควิด พวกที่เฮ็ดอยู่ Red Zone พวกเป็นทำงานอยู่ Care Home หรือคนแก่นะคะ Priority คนที่มีโอกาสสิได้ฉีดก่อนนะคะแม่บ้านก็ทันได้ฉีดได้หยังดอกอันได้วัคซีนโควิดก็ได้ อายุประมาณจักปี 50 กว่าขึ้นไปสิได้ฉีดก่อนจั่งซี้นะ ยังสาวอยู่ ยัง 40 อยู่ <laughs> ทันได้ฮอด ทันได้ฮอด กะ <coughs> อันนี้นะ แม่บ้านก็อาทิตย์หน้า แม่บ้านก็ยังสิได้เฮ็ดงานต่อนะคะ ผู้อื่นเขาหยุด <coughs> พ่อบ้านก็สิเฮ็ดงานจนฮอดวันศุกร์ ศุกร์เนาะ ศุกร์นี่ล่ะ ลาวก็หยุด หยุด 3 อาทิตย์พู้น ปีหน้าลาวค่อยได้กลับไปเฮ็ดงานลาว แม่บ้านก็หยุดอยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังเฮ็ดงานคือเก่าว่าซั่นเถาะ เฮ็ดเขาว่าก็เฮ็ดอาทิตย์ละ 3 คืนจั่งซี้นะ เพราะว่าแม่บ้านบ่ได้มีเงินฮอลิเดย์คือเขานะ <laughs> แต่ว่ามันก็สำบายจั่งหนึ่ง เพราะว่าเฮ็ดช่วงหยุดจั่งซี้ มันบ่ได้ไปไสอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใน Tier 2 มันมี Tier 1 Tier 2 Tier 3 อยู่ในอังกฤษนะคะ ก็ยังจัดอยู่ในล็อกดาวน์อยู่นะคะ บ่ได้ล็อกดาวน์ทั่วประเทศ ก็ยังอยู่ในช่วงล็อกอันนี้อยู่ เพราะว่าไปผับก็บ่ได้ คันบ่ไปสั่งแนวอยู่แนวกินก็สั่งดื่มบ่ได้จั่งซี้นะ ก็เลยบ่ได้ไปผับไปนั่นไปนี่นะคะ ตามธรรมดาช่วงคริสต์มาสจั่งซี้ เขาก็สิมีออกร้านออกหยังอยู่ในเมือง ออกร้านขายกับข้าวกับน้ำ ออกร้านขายของซี้นะ เฮาก็สิไปย่างไปเดินเบิ่งตลาด แต่ว่าที่ไปหว่างวันเสาร์หว่างหั้นนี่มีก็บ่กี่ร้านนะคะ ก็พาลูกไปกินซอสเซจ เยอรมันซอสเซจอยู่ <laughs> ก็ขายแพงอยู่นะคะ ผู้ละ 5 ปอนด์ ผู้ละ 6 ปอนด์ ซอสเซจอันนั้น ไส้กรอกยาวๆ อันหนึ่งกับขนมปังเท่านั้นล่ะ แล้วก็ธรรมดามันก็สิมีแพนโทไมม์ มีโรงละคร มีนั่นมีนี่ เขาก็บ่มี บ่มีอิหยังจักอย่างนะคะ เอนเตอร์เทน ก็อยู่บ้าน ก็สิพากันออกไปเดินแถวนี้ละมั้งนะคะ คันปิดอันนี้ก็ได้ ก็มาส่งข่าวนะคะ มาคุยมาทักทายกัน แม่บ้านก็ <laughs> ยังทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตเรื่อยๆ นะคะ <laughs> มันบ่ได้ไปไสนะคะ เพราะมันยังอยู่ในช่วงอัน เขาทันได้เปิด เขาทันยัง มันอยู่ใน ยังควบคุมอยู่นะคะ ยังควบคุมอยู่ แม่บ้านยังคิดถึงคำที่มีคนมาคอมเมนต์ เว้าเรื่องอันหยังก็โรคซึมเศร้าจั่งซั้นจั่งซี้นะ หรือเพิ่นบ่เข้าใจสถานการณ์บ่ หรือจั่งใด แม่บ้านก็บ่ได้ว่าแม่บ้านเป็นจั่งซี้นะ แต่แค่ว่าการถูกจำกัดเสรีภาพหลายๆ อย่าง เพราะว่าการในควบคุมโรคให้มันอยู่ได้ ให้มันอันนี้จั่งซี้นะ เคยไปก็บ่ได้ไป เคยนี่ก็บ่ได้นี่ มันก็มีได้เฮ็ดได้แค่ไปทำงานกลับมาบ้าน แล้วก็ไปเดินออกกำลังกายที่บ่ได้พบปะ แบบเรื่องโซเชียลนี่ตัดไปเลยจั่งซี้นะ มันก็บ่ได้ไปเที่ยวไป holiday เป็นมันบ่คือเมืองไทยนะคะ มันบ่ได้ relax ปานนั้นว่าซั่นเถาะเขาบ่เปิด เขาหั้นได้เปิดจั่งซั้นนะคะ ยัง social distancing ยังอันก็แม่นอยู่อยู่เมืองไทยก็ยัง social distancing อยู่แต่ว่าเขายังเปิดให้ไปเที่ยวไปนั่นไปนี่นะอยู่นี่บ่มีนะคะบ่ได้เป็นจั่งซั้นก็ยังอยู่ในช่วงล็อกอันนี้อยู่ ก็บ่เป็นหยังดอกคันเพิ่นบ่เข้าใจที่เพิ่นเว้าอันนี้ก็แม่บ้านก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอก <laughs> แต่ว่าก็คิดอยากหัวนะแบบว่าบ่รู้ว่าเพิ่นอยู่ประเทศใดว่าซั่นเถาะแม่บ้านก็บ่รู้เพราะว่าเพิ่นพิมพ์เป็นภาษาไทยเพิ่นสื่อภาษาไทยดอก ก็บ่รู้ ก็โอเคนะคะก็ พรุ่งนี้ทำอะไรพรุ่งนี้บ่ได้ฟ้าวตื่นแต่เช้าไปส่งลูกชายนะคะก็สิตื่นสายจักหน่อยเพราะว่ามีแต่ลูกสาวไปโรงเรียน แต่ว่าแม่บ้านสิไปช้อปปิ้งซื้อกับข้าวจักหน่อยบ่ได้ว่าซื้อ ช้อปปิ้งคริสต์มาสดอก เพราะว่า ช้อปปิ้งคริสต์มาสแม่บ้านสิไปศุกร์หน้านะคะสิไปซื้อพวกนั้นพวกนี้ศุกร์หน้าแต่ว่า มื้ออื่นก็สิไปซื้อกับข้าวกับน้ำธรรมดานี่ล่ะ แล้วก็สิไปเติมน้ำมันรถเตรียมตัวไปทำงาน อันตอนแรกว่าสิเฮ็ดวันจันทร์ จันทร์กลางคืนจันทร์อังคารกลางคืนอีก มันบ่ได้เห็นหน้าพ่อบ้านนะ <laughs> พ่อบ้านเลา ย้านสามีคิดฮอด เพราะว่า เลาก็ duty วางวันอังคารก็บ่ได้เห็นหน้ากันก็ดอวางวันพฤหัสเลาก็ duty ก็แม่บ้านก็เฮ็ดงานเห็นกันยามมื้อแลง แม่บ้านก็ไปเฮ็ดงานยามมื้อเช้ามาแม่บ้านก็บ่เห็นเลาเลาก็บ่ได้กลับมาบ้านจั่งซี้นะระหว่างอาทิตย์วันอาทิตย์นี่เลาก็ duty เลาก็บ่ได้อยู่บ้าน ก็บ่ได้เห็นหน้ากันคันแม่บ้านไปเฮ็ดงานวันจันทร์ยามมื้อแลงอีกจั่งซี้ ก็สิเห็นกันยามมื้อแลงคราวหนึ่งล่ะแม่บ้านก็ไปเฮ็ดงานอีกวันอังคารแม่บ้านก็ ไปเฮ็ดงานอีกก็บ่เห็นกัน <laughs> เห็นกันยามมื้อแลงน้อยหนึ่งซี้นะแม่บ้านก็เลยเออหยุดก็ได้หยุดวันจันทร์ หยุดวันจันทร์ก็สิได้เห็นกันยามมื้อแลงก็สิได้นอนเบิ่งหน้ากัน แล้วก็ แม่บ้านก็สิเฮ็ดวันอังคารวันพุธนะคะ วันอังคารวันพุธแล้วก็ วันศุกร์วันอังคารวันพุธวันศุกร์เฮ็ด3คืนอาทิตย์นี้ตอนแรกว่าสิเฮ็ด4คืนแต่ เบิ่งก่อนนะคะ วันเสาร์คันบ่เมื่อยก็สิบุกเฮ็ดลองเบิ่งอีกอยู่ดอก เบิ่งอาการก่อนเพราะว่า ว่าสิจัดต้นคริสต์มาส จัดวันจันทร์วันอังคารก็ได้ดอกว่า แต่ว่าแม่บ้านก็สิไปบุกเฮ็ดงานอีกอาทิตย์ฮื้ออาทิตย์รุ่นไปอีก <laughs> งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนะคะก็เฮ็ดงานนี่แหละค่ะมันค่อยแก้เซ็งหันอยู่บ้านซื่อๆก็เบื่ออีกเพราะมันบ่ได้ไปไส มันบ่ได้ไปเที่ยวนะคะ มันบ่ได้ออกไปไสมันบ่มีหม้องสิไป <laughs> พอกันใหม่นะคะ ขอมีความสุขหลายๆ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์มาให้ความคิดเห็นมาพูดคุยกันแม่บ้านเปิดรับฟังทุกอย่างล่ะค่ะบ่ได้ว่ากันดอก แต่ว่าอันใดแห้งๆมากอะลบออกแน่มันทำลายจิตใจลางเทื่อ <laughs> คนเฮาก็ต้องการกำลังใจเนาะมาอยู่ไกลบ้านไกลเมืองปานนี้เนาะแม่นบ่ เอาจังใดก็ขอให้มีความสุขหลายๆนะคะ อย่าให้มีโรคภัยมาเบียดเบียนขอให้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ